สวัสดีครับ สวัสดีสำหรับเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ วันนี้ก็พามาชมนะครับ ดอกลำโพงนะครับ ดอกลำโพงนะ ตัวนี้ ก็จะเป็นของแบรนด์ของทางร้านนรัญศักดิ์นะครับ วันนี้ก็จะมา พามาชมดอกลำโพงตัวนี้นะครับ เป็นดอกลำโพง18 นิ้วนะครับโครงหล่อนะครับแม่เหล็ก เป็นแม่เหล็ก2ก้อนนะครับเห็นไหมแม่เหล็ก2ก้อนนี่ครับตรงนี้นะครับ1ก้อน2ก้อนนะครับ แล้วก็มีสไปเดอร์2ชั้นนะครับสไปเดอร์2ชั้นนะครับอยู่ 1,200 วัตต์นะครับ PRS นะครับ Audio นะครับ TT 1899นะครับผม สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ทางร้าน ก็ ลงสวยนะครับ ดอกสวยนะครับ ใช้งานปกตินะครับ ใช้งานน้อยนะครับ เป็น ดอกมือหนึ่งนะครับ ดอกมือหนึ่งนะครับ ก็จะมาเปิดตัวนะครับ 1,200 วัตต์นะครับ ทางแบรนด์ทาง Audio เรานะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ 0837398945 นะครับ ก็พาดูหน้าดอกนะครับ หน้าดอกก็ ยังตอนนี้ก็ยังรอ นะครับ นี่ครับ หน้าดอกก็สวยๆนะครับสไปเดอร์2ชั้นนะครับตัวข้างในนะครับ สำหรับลูกค้าที่เอาไปใช้งานนะครับอึดทนนะครับตู้เทอร์โบ BV ได้หมดนะครับ ทุกสูตรทุกตู้นะครับ ทุกแบบ นะครับก็ในราคาอยู่ที่3ดอกละ 3,000 บาทนะครับ ดอกละ 3,000 บาท ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ อยู่จังหวัดปทุมธานีนะครับ มีบริการเก็บปลายทางถึงหน้าบ้านนะครับ ไม่ต้องโอนนะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์สินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับ อยู่จังหวัดปทุมธานีนะครับ ราคาแค่ดอกละ 3,000 บาทนะครับ เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับ ของทางร้านเองนะครับ ก็จัด ทางร้านเองนะครับ ออกมาโอ้ดูดันนะครับ ดูดันนะครับ สวยสวยดูดันนะครับ โครงสีส้มนะครับ โครงสีส้มนะครับ สินค้ามือหนึ่งนะครับ มีปัญหาโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับNPS นะครับ Audio นะครับ TT 1899 ดอกละ 3,000 บาทนะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ตอนนี้ก็ ทางร้านก็คัดออกมาแค่ จัดออกมา 8 ดอกนะครับ รุ่นนี้ครับกำลังสั่งทำอีกนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่แค่ 8 ดอกนะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่ร้าน 0837398945 นะครับ ดอกละ 3,000 บาทเท่านั้นนะครับ มีตัวไหนนะครับ โดกโครงปั๊มโครงหล่อโครงอะไรนะครับ ที่ใช้งานหรืออยากเปลี่ยนอัปเกรดนะครับ ทักเข้ามานะครับแลกตีเทิร์นตัวนี้ได้นะครับ ดอกโครงปั๊มดอก 15 นิ้ว 12 นิ้ว 10 นิ้ว ตู้ลำโพงแลกตีเทิร์นพวกนี้ได้ทั้งหมดนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่ร้าน 0837398945 นะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ดอกราคารากหญ้านะครับแม่เหล็ก 2 ก้อนนะครับสไปเดอร์ 2 ชั้น นะครับ2ก้อนครับราคาอยู่ที่ดอกละ 3,000 บาทเท่านั้นนะครับ คุ้มนะครับคุ้มแน่นอนนะครับดอกละ 3,000 บาทคุ้มแน่นอนนะครับใช้งานนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเดี๋ยวมีสินค้าอื่นก็จะมารีวิวนะครับTT 1899นะครับดอกละ 3,000 บาทเท่านั้นนะครับฝากทุกท่านนะครับไว้เจอกันอีกคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ